สนุกนะเบียร์อ่าเลย นะ โหลดโหลดมาเลยโหลดมาเลย เฮ้ยวันนี้
เดี๋ยวโหลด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 
วันนี้ วันนี้มีลูกหนี้มาโอนตังคืนให้ด้วยนะสองคน ได้ได้ได้ ร้อยสี่คนครบเอารถไปทำเลย
ขี่จรวดขี่จรวด
นะ ดูเลยแดงก็พากิ๊บขึ้นไปเที่ยวสิ
อย่างเท่
พวกเราอย่าไปย้อน
<laughs>
คิดว่าน่าจะ
ตกหลุมอากาศแน่
เคเคกำลังวิ่ง
โหตายเลย
เบียร์เดี๋ยวเพื่อนเบียร์
เห็นจังหวะนี้ครับ จัดไปครับ ค่อยๆกดนะฮะ เรามาชม
เพื่อนเราคุ้มกันไม่ไหว
เพื่อนเล่นดีกว่า
มาเพื่อน
นั่นแหละมินนั่นแหละมิน มันชุบเพื่อนมันอยู่
Marked a location.
ออกออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเลย ออกซ้ายไป
เพื่อน ตามตูดเรามาหน่อย
ชักแม็กชักแม็ก
เรา
ชักแม็กชักแม็ก
ฮะ ช้าช้า
อืม แจ๋ว น่ะมาแล้วทางขวาขวามินทางขวา
เดี๋ยวพี่ น้องเห็นแล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง
กระสุนหมดเพื่อน
หินหินหินข้างหน้ามิน
หมดครับหมดครับหมดครับหมด
ตายหมดเพื่อน
โอเคเพื่อนเก่งมาก
แจ๋วแจ๋วเพื่อนแจ๋วแจ๋ว
เนี่ย
สุดยอดเลย อุ้ยเพื่อนอืม
เออโน่เพื่อน
เอ้ย พี่ไผ่แม่งโดนอะไรยิงวะ
อยู่ข้างหลัง
หลังหลังระวังระวังทิศหนึ่งเจ็ดศูนย์
<laughs>
เบียร์เบียร์ทิศหนึ่งเจ็ดศูนย์ใจเย็น
มาแล้ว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 
มาแล้วเพื่อน
มีสองตัวมิน
โอ้
สอง
ระวัง
โห
ตัวเพื่อนอีกตัวหนึ่งเนาะ
ดึงเลือดดึงเลือดมิน
ตัวซ้ายมือระวัง
Excellent work.
ระวังระวังมันอ้อมซ้ายนะ
โอ้หนูโดนไฟ
เรียบร้อย โอ
โดน้ไฟตาย
ย ตัวเดียว
อย่างโง่เลย
ยุ้ ยเสียดายเลยเพื่อน
อืมเสียดาย
ได้ที่สองเกือบนะเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนติดหนึ่งในสิบเพื่อนติดหนึ่งในสิบ